วันนี้ฉันไม่มียาก็กินขนมไม่ได้
ใช่เหรอลูก
ดีใจ ภาพนี้ค่ะ
จำครูมอนได้ไหม จำได้ไหมคะ เอ้ยเอ้ยมันดึงหู
เอาอย่าดึงหู
ในชุมชนแต่ละชุมชน เราอยากเข้าไปศึกษาเรื่องของชุมชน อย่างเด็กบางคน ก็เป็นโรค พอเราได้ยินแล้วเราก็เอามาคิดว่าเราจะทำยังไง ที่จะทำงานกับชุมชน ที่มันจะได้ประโยชน์
นะคะมาร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการนะคะ เรื่องการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนานักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษนะคะ ก็สืบเนื่องก็มาจากทางมูลนิธิพิทักษ์คชสาร Wat Venuvan โดยท่านหลวงปู่สาคร ท่านได้ มอบทุนการศึกษาให้กับเด็ก ที่ด้อยโอกาสในโรงเรียนอำเภอทองในอำเภอทองผาภูมิทุกโรงเรียน
เนี่ยค่ะ มือมือก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปากของน้องค่ะ แต่เป็นปากแหว่งเพดานโหว่ตั้งแต่กำเนิด แต่ผ่าตัดเรียบร้อยแล้ว ส่วนมือเนี่ยนะคะ มันชิดติดกันอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะมีเป็นแง่ง มันจะไม่สมบูรณ์เหมือนมือพวกเราใช่ไหมคะ
แรงครับจะจะแบบ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ใช่อ่อนแรงอะครับ มันน่าจะเกิดจาก ตอนเด็กๆอะน้องชัก ร้องไห้แล้วน้องก็ชักแล้วก็จะคือแบบเหมือนจะ เหมือนจะสลบเหมือนจะอะไรอย่างนี้ไปเลยอะครับ
ผู้ปกครองอ่านเขียนภาษาไทยไม่ได้ จึงทำไม่สามารถ สอนการบ้านรวมถึงการอ่านของนักเรียนได้
คือเขาจะมองเสาธงธงชาติค่ะเวลาธงชาติพัดปลิวเขาจะยืนมองสิ่งที่มันปลิวค่ะเหมือนเคลื่อนไหวค่ะค่ะพฤติกรรมน้องจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
อยากให้ฝึกน้องในเรื่องของกิจวัตรประจำวัน เพราะว่าน้องยังฉี่ไม่เป็นที่เป็นทาง ยังเข้าห้องน้ำไม่เป็น ก็อาจจะฝึกน้องในเรื่องของการเข้าห้องน้ำไปก่อนนะคะ ให้น้องได้ไปทีละเรื่อง ส่วนเรื่องอ่าวิชาการเราก็สอนได้ค่ะ แต่เราจะไปเน้นในเรื่องของการฝึกกิจวัตรประจำวันของน้องก่อนนะคะ
ลักษณะของพฤติกรรมก็คือจะชอบแกล้งเพื่อน มันมีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือเปิดเทอมช่วงแรกๆที่น้องไปอยู่ที่ห้องอะค่ะ น้องจะอ่ามันจะมีพี่คนหนึ่งคือปังปอนเขาจะชอบนอนในห้อง แล้วเขาก็ไปแล้วก็เอาก้นไปหน้าปังปอน แล้วเขาก็ตดใส่
คือถ้าตัด มีขาที่ให้ใส่เขาอาจจะเดินได้ นี่คือภาพปัจจุบันนะครับ ที่เขาอยู่เนี่ย ทีนี้เดินไม่ได้แล้ว ทีนี้พอมันรู้เริ่มเป็น เราก็เอาใบงานต่างๆ อะไรต่างๆ มาให้ทำที่บ้าน บางทีไปไม่ไหว เดินพอเดินได้ตอนเป็นใหม่ๆ ก็กลัวอายเพื่อน เพราะว่าใส่กระโปรงเนี่ยถ้าสั้นกว่ามันจะเห็น
ชอบดม ชอบกรีดร้อง กรีดร้องเวลาที่ ตัวเอง ไม่ได้ ไม่ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการ
มาครั้งแรกเลยเขามีพฤติกรรมรุนแรงด้วย เจอครูครั้งแรกทักทายครูด้วยกันวิ่งชนท้อง ตบหน้า
ความพิการซ้ำซ้อนพูดง่ายๆคือเป็นเด็กแค่มีความบกพร่องทางด้านการเรียนรู้ก็คือเรียนรู้ช้าเฉยๆค่ะแต่เขาก็สามารถ ใช้ชีวิตร่วมกับเด็กปกติได้ทุกอย่าง
เขาไม่ค่อยพูดไม่พูด แล้วก็สื่อสารไม่ไม่ไม่ค่อยได้ เอ่อเรียนไม่ได้เลยเรื่องการเรียนนี้ไม่ได้เลยค่ะ
ตอนที่น้องเข้ามาเรียนครั้งแรกนะคะ มาตั้งแต่อนุบาล มาทีแรกช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยค่ะ ปวดฉี่ก็นึกจะฉี่ตรงไหนก็ฉี่ตรงนั้นเลยนะคะ นึกจะฉี่ก็วิ่งปวดฉี่ปุ๊บ ไม่บอกเพราะน้องพูดไม่ได้นะคะ พูดไม่ได้ ปวดฉี่ก็วิ่งไปฉี่เลยข้างข้างห้องอะค่ะ
ทานข้าวเขาจะตักข้าวเองไม่ได้ ครูก็จะตัก ข้าวเนี่ยค่ะไว้ที่ช้อนแล้วก็แบบ กินนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะอันนั้นบ้างต้องแบบ ต้องพูดดังๆนิดนึงโดโดกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเขาถึงจะอันนั้นทีหนึ่งนะคะ
จริงๆครับโรงเรียนเราอะมีครูที่คัดกรองอยู่ครับแต่ครูครับเขาได้ย้ายไปเมื่อตอนช่วงเดือนตุลาที่ผ่านมา ทีนี้ผมเองอะเพิ่งมาบรรจุแล้วก็ มารับช่วงต่อกับครูอีกท่านหนึ่ง ซึ่งเรายังไม่ได้คัดกรอง แต่เคสของโรงเรียนเราครับส่วนใหญ่จะเป็นเด็กที่มีพัฒนาการในการเรียนรู้ช้าแต่สามารถเรียนร่วมกับเพื่อนในชั้นเรียนได้
เราดูเคสที่จำเป็นผมว่าก็ไม่น้อยแล้ว
อืม
ส่วนที่โรงเรียนพอดูได้อันนี้เรียนรู้ได้บกพร่องทางการเรียนรู้ท่องสุขคูณได้แต่ช้ากว่าเพื่อน ก็ไม่เป็นไร เพื่อนเขาท่องได้ถึงแม่สิบแม่ห้าแต่คนนี้เพิ่งได้แม่สองแม่สามนั่นถือว่าเขาเรียนรู้
อืม
และแต่เรียนรู้ช้า
อืม
เรามีอะไรที่จะมาสื่อให้เขานอกจากเด็กที่เรียนเร็วก็จะต้องมีแผนอย่างที่ว่าแยกเป็นรายบุคคลและจะต้องกระตุ้นยังไงให้เขาไปได้เหมือนเพื่อนอันนี้คือสิ่งสำคัญที่ว่าพวกสื่ออะไรต่างๆมันจะเป็นสองเคสครับอันนี้โรงเรียนพอประทังไปได้อยู่แต่ถ้าจะช่วยในเรื่องของมูลนิธิเข้ามาช่วยไอ้เคสที่มันหนักหนาแบบนี้ฮะ ทำอะไรก็ไม่ได้เลยไอ้อย่างนี้ไม่ได้เลยแล้วครูก็ต้องรับภาระผู้ปกครองก็รู้แล้วว่าลูกเป็นแต่ยังคัดกรองไม่ได้อย่างนี้ครับเข้าช่วยเคสพวกนี้
อืม
ผมผมแนะนำแบบนี้ครับครับผม
โอเคครับ